สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เค ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด พบเหล่าหายสนิท สวีชิงเอะใจ โดยปกติที่เขาเลิกเวรกลับมาเขตติงสิบล้วนคลึกครื้นทุกวันเสียงโต้เถียงของซานเหอจือกับหวังเฉินไม่เคยเงียบหายแต่วันนี้ซานเหอจือกลับนั่งขัดสมาธิอยู่บนลานอย่างผิดปกติ กำลังฝึกบำเพ็ญ สีหน้าของเขาฉายแววจริงจังเป็นที่สุดยิ่งมีความมุ่งมั่นอย่างเห็นได้ชัดคล้ายว่ากำลังใช้การกระทำบอกกับทุกคนว่าเขาซานเหอจือคนนี้เป็นผู้ที่จิตใจมุ่งมั่นต่อให้ตัวอยู่ในคุกแต่ก็ยังคงไม่ลืมที่จะฝึกบำเพ็ญ ไม่ว่าที่ใดล้วนเป็นสถานที่ฝึกฝนจิตใจของเขาซานเหอจือคนนี้ได้ ส่วนหวังเฉินร่างจริงก็ออกมาจากโลงแล้วตอนนี้กำลังนั่งขัดสมาธิในห้องขังสีหน้าจริงจังเป็นอย่างยิ่งมือทั้งสองกำแน่นเหมือนกำลังสำนึกผิดกับความผิดพลาดของตน ยิ่งควบคุมร่างแยกเผ่าควันขจรของตัวเองให้ถือพู่กันอยู่ข้างนอกเขียนบนความบนกำแพงห้องขัง บทความไหลลื่นพรั่งพรูเนื้อหาล้วนพรรณนายอมรับในส่วนผิดของตัวเองเมื่อรวมกับสีหน้าท่าทางแล้วทำให้คนรู้สึกว่าเขียนออกมาจากใจทบทวนตัวเองอย่างจริงจัง ไม่ว่าใครมาเห็นล้วนรู้สึกว่าเขาตั้งใจมากๆและยังมีข่งเสียงหลง เขายิ่งดูเกินสมควรขึ้นไปอีก ตอนนี้แม้จะนั่งขัดสมาธิในห้องขังของตัวเองแต่กลับหันหน้าเข้ากำแพงสำนึกผิดหันหลังให้ข้างนอกเอ่ยคำพูดสำนึกผิดเสียงดัง เยี่ยหลิงข้ารู้สึกว่าความผิดของข้าครั้งนี้สาหัสนักแม้เจ้าวังจะคุมขังข้าหนึ่งเดือนแต่ข้ารู้สึกว่ายังไม่พอข้าจะต้องลงโทษตัวเองจะให้ท่านผิดหวังไม่ได้ มาเถิดเยี่ยหลิงเจ้าโบยข้าแทนท่านเจ้าวังเถิดมีเพียงคำเช่นนี้ทุกวันข้าถึงจะรู้สึกดีขึ้นได้บ้าง ระหว่างผู้สีหน้าของคงเสียงหลงก็เปลี่ยนไปประเดี๋ยวก็สำนึกผิดประเดี๋ยวก็เศร้าโศกโกรธเคืองประเดี๋ยวก็สะท้อนใจประเดี๋ยวก็ฮึกเหิม อารมณ์ความรู้สึกต่างๆเหล่านี้ทำให้ในใจของเขาเกิดความรู้สึกสำนึกผิดแสดงออกมาได้อย่างถึงบทบาท เยี่ยหลิงถือพลองอันหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังคงเสียงหลงใบหน้าเล็กๆพยักหน้าอย่างเคร่งขรึมเอาจริง สำนึกถึงความผิดพลาดของตัวเองได้หมายถึงพี่คงเติบโตขึ้นแล้วที่ผ่านมาท่านบุ่มบามเกินไป ส่วนข้าก็มีจุดที่ทำไม่ถูกพวกเราตักเตือนซึ่งกันและกัน พูดแล้วเยี่ยหลิงก็ฟาดพลองในมือไปที่หลังของคงเสียงหลงอย่างแรงเสียงดังสนั่นดังก้องไปทั่วทิศ หลังจากสวีชิงได้เห็นภาพนี้ก็ก้มหน้าเดินไปในห้องขังของตัวเองเงียบๆเอาตำราไม้ไผ่ชิ้นหนึ่งและเหล็กแหลมออกมา จากนั้นก็เอาโซ่ตรวนออกมาแล้วใส่ให้ตัวเองได้อย่างเป็นธรรมชาติมากๆท่าทางเชี่ยวชาญนักเหมือนว่าทุกครั้งที่กลับมาเขาล้วนทำเช่นนี้ หลังจากใส่โซ่ตรวนแล้วสีหน้าของสวีชิงก็ฉายแววจริงจังถือเหล็กแหลมสลักกฎระเบียบของผู้ครองกระบี่ลงไปบนตำราไม้ไผ่ ครั้งแล้วครั้งเล่าเหมือนว่าทุกวันล้วนทำซ้ำๆใช้เรื่องนี้มาตระหนักถึงความผิดพลาดของตัวเอง ชวนให้คนรู้สึกว่าสลักไปบนตำราไม้ไผ่แต่แท้จริงนั้นสลักลงในจิตใจ โดยเฉพาะมีเพียงเขาเท่านั้นที่ใส่โซ่ตรวนนี่ยิ่งฉายความเข้มงวดที่เขามีต่อตัวเองออกมาอย่างชัดเจน เวลาก็หมุนผ่านไปทีละนิดๆเช่นนี้เองหลังจากนั้นหนึ่งชั่วยามเสียงแค่นจมูกก็ดังก้องในคุกแห่งนี้ แต่ละคนราวกับลูกลิงรู้มากกันดีเหลือเกิน จากเสียงที่ดังก็เงาร่างของเจ้าวังก็ปรากฏขึ้นบนลานซานเหอจึงเงยหน้าอย่างลนลานหลังจากมองเห็นเจ้าวังที่อยู่ข้างหลังตนอย่างชัดเจนก็รีบโค้งคานว่าใบหน้าเต็มไปด้วยความสำนึกผิด หวังเฉินก็รีบลุกขึ้นเช่นกันอยู่ในห้องขังโค้งคานว่าเจ้าวังอ้าปากคล้ายว่าอยากจะพูดอะไรแต่สุดท้ายก็เปลี่ยนเป็นความสำนึกผิดในสีหน้าท่าทางแทน คงเสียงหลงและเยี่ยหลิงก็ทำเช่นนี้สวีชิงเองก็เช่นกัน จากการโค้งคารวะของคนทั้งหลายเจ้าวังมือไพล่หลังสายตากวาดไปบนร่างพวกเขาทีละคนคน พวกเจ้าเก่งกล้าสามารถกันดีนี่ ทำภารกิจรับตัวแต่กลับไล่สังหารองครักษ์ชุดดำไปจนถึงเขตชายแดน ในเมื่อกำลังวังชาล้นเหลือกันถึงเพียงนี้เช่นนั้นข้าเพิ่มหน้านี้ให้พวกเจ้าอีกสักหน่อยคงดีซานเหือหลังจากออกจากคุกแล้วเจ้าก็ควบหน้าที่ที่กรมคุมกฎก็แล้วกันไปไล่จับคนเสีย หวังเฉินเจ้าชอบนอนลงนักไม่ใช่หรือหลังจากออกจากคุกก็ไปควบหน้าที่ลาดตระเวนกลางคืนด้วย เยี่ยหลิงเจ้าเองก็ได้กรมตรวจสอบก่อนหน้านี้ต้องการคนเจ้าไปควบหน้าที่ที่นั่นด้วย คงเสียงหลงเจ้าจำกฎของผู้ครองกระบี่ไม่ได้ไม่ใช่หรือหลังจากออกไปก็ควบหน้าที่ที่ตำหนักบัญญัติเสียรับผิดชอบคนที่ไม่รักษากฎระเบียบพวกนั้นโดยเฉพาะ แล้วก็เจ้าสวีชิงในเมื่อเจ้ามีกำลังล้นเหลือขนาดนี้เดี๋ยวเจ้าไปสยบเขตติงหนึ่งเสียพร้อมทั้งควบหน้าที่พลทหารเขตปิ่งด้วย เจ้าวังเอ่ยเสียงราบเรียบเสียงดังก้องในคุก คนทั้งหลายก้มหน้าทำท่าเหมือนสำนึกถึงความผิดพลาดแล้ว นอกจากนี้มอบภารกิจลับให้พวกเจ้าอีกหนึ่งภารกิจหลังจากที่พวกเจ้าออกไปก็ไปสืบมาเสีย มีข้อมูลจากสายลับส่งมาช่วงนี้ในเผ่าคลื่นศักดิ์สิทธิ์มีหุ่นเชิดเซียนของเผ่าเคียงเซียนปรากฏขึ้นไม่น้อยสงสัยว่าแลกเปลี่ยนยุทโธปกรณ์กันเรื่องนี้ค่อนข้างละเอียดอ่อนพวกเจ้าใช้วิธีของตัวเองไปทำการตรวจสอบลับในเมืองหลวงเขตปกครอง ใครสืบหาได้หลักฐานมาข้าจะให้แต้มความชอบระดับสองหนึ่งแต้มและให้แต้มกองทัพเพิ่มห้าแสนแต้ม สวีชิงตาวาวาบทันทีพวกคงเสียงหลงและซานเหอจือก็เช่นกันแต่ละคนในแววตาฉายประกายแสงวาวับ แต้มกองทัพห้าแสนแต้มนี้ก็เป็นจำนวนที่มหาศาลแล้วยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่ายังมีแต้มความชอบให้ด้วย แต้มความชอบนั้นได้ยากมากโดยปกติแล้วไม่มีทางได้มาเลยนอกเสียจากจะเป็นพวกภารกิจเสี่ยงตายพวกนั้น และในตอนนี้ก็มีเพียงของเสียงหลงคนเดียวที่พอจะมีแต้มความชอบในระดับสามก็เท่านั้น นั่นยังเป็นภารกิจที่เขาเคยแฝงตัวเข้าไปในเผ่าคลื่นศักดิ์สิทธิ์ทุ่มเอาชีวิตครึ่งหนึ่งไปแลกมา แต่ตอนนี้แค่สืบหาหลักฐานการแลกเปลี่ยนของเผ่าเคียงเซียนกับเผ่าคลื่นศักดิ์สิทธิ์ก็ได้แต้มความชอบระดับสองแต้มหนึ่งคนทั้งหลายจึงหวั่นไหวเป็นอย่างยิ่ง เห็นประกายแสงในดวงตาของพวกสวีชิงเจ้าวังพยักหน้าเล็กน้อยไม่พูดอะไรอีกหันหลังจากไป หลังจากที่เขาไปแล้วคุกก็ตกสู่ความเงียบงัน คนทั้งหลายมองหน้ากันต่างเห็นความปรารถนาในแต้มความชอบของกันและกันจากนั้นทุกคนก็สูดลมหายใจลึกต่างกลับมายังที่เดิมนั่งสมาธิต่อสำนึกผิดต่อสลักตัวอักษรต่อ จวบจนผ่านไปอีกหนึ่งช่างยามคงเสียงหลงกระแอมขึ้นทีหนึ่ง ไปแล้ว ซานเหอจือถอนหายใจยาวนอนแผ่ราลงไป ร่างแยกเผ่าควันขจรของหวังเฉินหายไปร่างจริงถอนหายใจยาวแสดงละครมานานขนาดนั้นเขารู้สึกว่าหน้าแข็งไปหมดแล้ว เยี่ยหลิงเก็บพลองลงไปก้าวไปใส่ยาให้คงเสียงหลงอย่างเจ็บปวดหัวใจคงเสียงหลงไม่ใส่ใจบาดแผลแค่นี้เอาไหเหล้าออกมาดื่มลงไปอึกใหญ่สีหน้าค่อนข้างได้ใจดีที่ข้าไหวตัวเร็วไม่เช่นนั้นครั้งนี้พวกเราซวยแล้วข้าเดาไว้อยู่แล้วว่าเจ้าวังจะต้องจู่โจมมาตรวจดูแน่ๆการปรับตัวของสวีชิงสุดยอดไปเลยแม้เจ้าวังจะรู้อยู่แล้วว่าพวกเราอยู่ในคุกกันแบบใดแต่เขาคร่ำครึสุดๆทุกอย่างล้วนต้องเป็นกฎ ดังนั้นท่าทีที่แสดงออกพวกเราก็ต้องทำให้เหมาะสมสักหน่อย คงเสียงหลงมองรอบๆไปโดยสัญชาตญาณทุกครั้งที่นินทาเจ้าวังล้วนสันหลังวันนิดๆสวีชิงถอดโซ่ตรวนบนร่างตัวเองออกเดินออกจากห้องขังไปมองทุกคนในใจขบคิดเรื่องเผ่าเคียงเซียน หวังเฉินวิ่งออกมาแล้วเหมือนกันเอ่ยถามเสียงต่ำ พี่คงก่อนหน้านี้ท่านรู้ได้อย่างไรว่าเจ้าวังมา ข้าย่อมมีวิธีของข้าเป็นความลับคงเสียงหลงหัวเราะฮ่าฮ่า เป็นความลับหรือเช่นนั้นช่างเถิดใช่แล้วพี่คงเผ่าเคียงเซียนท่านคุ้นเคยหรือไม่หวังเฉินไม่ค่อยสนใจวิธีการของคงเสียงหลงสักเท่าไรถามเรื่องเคียงเซียนขึ้นมา เผ่าเคียงเซียนไม่ได้คุ้นเคยเท่าใดนักแต่เรื่องหุ่นเชิดเซียนข้าคิดว่าจัดการได้แต่ว่าเรื่องนี้ระดับความยากไม่น้อยเลยคงเสียงหลงส่ายหน้า จะเกี่ยวกับภารกิจครั้งที่แล้วของพวกเราหรือไม่หรือภารกิจรับตัวเมื่อครั้งที่แล้วรายงานข่าวที่แท้จริงที่ส่งกลับมาจะเป็นเรื่องนี้ซานเหอจือลุกขึ้นมาเอ่ยอย่างตกใจ น่าจะไม่ง่ายเช่นนั้นสวีชิงได้ยินเอ่ยอย่างแผ่วเบา ไม่ว่าจะเป็นรายงานข่าวหรือไม่เผ่าเคียงเซียนก็จะเกินไปหน่อยแล้วหุ่นเชิดเซียนเป็นทรัพยากรสงครามแต่กลับขายให้กับเผ่าคลื่นศักดิ์สิทธิ์ดวงตาเยี่ยหลิงฉายประกายเย็นเยียบ ตอนนี้คิดมากไปก็ไร้ประโยชน์รอให้พวกเราออกไปแต่ละคนใช้วิธีของตัวเองทำการสืบก่อนคงเสียงหลงขบคิดครู่หนึ่งคนทั้งหลายหารือกันอีกพักหนึ่งแล้วจึงแยกย้ายกันไปพักผ่อน เวลาครึ่งเดือนเพียงชั่วพริบตาก็ผ่านไป กลางวันวันนี้ข้างนอกท้องฟ้ามืดครึ้มฝนเทกระหน่ำเวลาออกจากคุกมาถึงแล้ว จากประตูคุกที่เปิดออกซานเหอจือพุ่งออกไปเป็นคนแรกด้วยความปรารถนาต่อโลกภายนอกจากนั้นก็เป็นหวังเฉิน คงเสียงหลงกับเยี่ยหลิงกลับไม่รีบร้อนสวีชิงยิ่งไม่ใส่ใจอย่างไรเสียเดือนนี้ชีวิตของเขาก็ไม่มีอะไรแตกต่างไปเลย หวังว่าครั้งหน้าตอนที่เข้ามาทุกคนจะเข้ามาด้วยกันนอกกรมราชทัณฑ์คงเสียงหลงมองไปทางสวีชิงอย่างทอดถอน สวีชิงกำลังจะพูดอะไรจู่ๆก็มองไปทางที่ไกล ตรงนั้นมีเงาร่างของหญิงสาวคนหนึ่งกำลังถือร่มกระดาษน้ำมันยืนอยู่ท่ามกลางม่านฝนกระโปรงยาวสีม่วงปลิวพลิ้วไปตามลมราวดอกจือหลัวหลานกลางสายฝน กำลังโบกมือให้สวีชิงด้วยท่าทางสง่างามแฝงด้วยความอ่อนหวาน เป็นจอมเซียนจือเสวียนนั่นเอง สังเกตเห็นว่ามีคนมารับสวีชิงคงเสียงหลงก็พาเยี่ยหลิงจากไปก่อนจากยังมองจือเสวียนอยู่หลายครั้งจากนั้นก็มองมองสวีชิงคล้ายว่ามองอะไรออกจึงยักคิ้วหลิ่วตาคิดอยากจะพูดอะไรแต่ถูกเยี่ยหลิงลากออกไป สวีชิงลังเลเล็กน้อยก้าวไปทางจือเสวียนเพิ่งเข้ามาใกล้หญิงรับใช้ข้างกายจือเสวียนก็กางร่มรับมาส่งเขาไปหน้าจือเสวียนแล้วเดินกางร่มจากไป จอมเซียน สวีชิงโค้งคานวะเขารู้ว่าเรียกผู้อาวุโสอีกฝ่ายไม่ชอบใจแต่เรียกชื่อเขาก็รู้สึกแปลกๆจึงเปลี่ยนคำเรียกเสียเลย ใต้ร่มกระดาษน้ำมันจือเสวียนมองสวีชิงยิ้มอย่างอ่อนหวานยื่นร่มในมือไปให้สวีชิง ทันทีที่สวีชิงรับมาจือเสวียนก็เดินเข้าไปใกล้เขามาอีกหลายส่วนอย่างเป็นธรรมชาติทำให้ร่างของทั้งสองอยู่ใต้ร่มคันเดียวกัน นางในวันนี้แต่งหน้าทำผมมาเล็กน้อยอย่างเห็นได้ชัดผมเกล้ามวยขึ้นไปใบหน้าเล็กงดงามไร้มลทินใบหน้าที่เดิมก็งดงามอยู่แล้วมีสีสันขึ้นมากกว่าวันก่อนๆอีกหลายส่วนทั้งคนดูแล้วสง่าผ่าเผยงดงามมองอาจ ไปเถอะจือเสวียนยิ้มพลางเอ่ย เพราะจือเสวียนอยู่ใกล้มากสวีชิงจึงเกรงไปเล็กน้อยตามสัญชาตญาณเขามองท้องฟ้าไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะพาเขาไปที่ใด ไปพบกับสหายสนิทของข้าสองคนก่อนหน้านี้บอกเจ้าแล้วนี่ลืมแล้วหรืออย่างไร มองความสงสัยของสวีชิงออกจือเสวียนยิ้มบางๆดวงตางามแฝงประกายแปลกประหลาด แววตาดวงตาหงแบบนี้จ้องมองมาที่ใครล้วนทำให้หัวใจเต้นเร็วอย่างห้ามไม่ได้ทั้งนั้น สวีชิงรีบก้มหน้าลงตามจือเสวียนเดินไปข้างหน้า คนสองคนใต้ร่มคนหนึ่งสวมชุดสีม่วงคนหนึ่งสวมชุดสีขาว แม้สีจะเด่นชัดแตกต่างแต่เมื่ออยู่ใต้ลมฝนชายผ้าซ้อนทับราวทอเป็นภาพวาดงดงามภาพหนึ่ง เดินทางจากไปไกลเหยียบย่างบนอากาศไปยังเมืองหลวงเขตปกครองไปยังหอดอกซิ่งที่อยู่กลางเมือง หอดอกซิ่งไม่ใช่โรงเตี๊ยมแต่เป็นเรือนส่วนบุคคลที่งดงามแห่งหนึ่ง ในนั้นมีหออาคารศาลามีสนามเมื่ออยู่ท่ามกลางต้นสนแผงและต้นสนเข็มเขียวขจีมองผ่านม่านฝนไปก็มีความงดงามโดดเด่นนัก ยิ่งมีภูเขามอหินประหลาดลานดอกไม้ประดับสวนถาดดอกเถิงหลัวหนึ่งไผ่เขียวประดับประดาในนั้นเต็มไปด้วยความงดงามอันเป็นเอกลักษณ์ นอกศาลาสี่เหลี่ยมที่อยู่กลางเรือนแห่งนี้หญิงรับใช้หลายสิบคนถือร่มยืนอยู่ทุกคนล้วนหน้าตาสวยแผ่กลิ่นอายความอ่อนเยาว์และขับเน้นให้หญิงสาวที่นั่งอยู่ในศาลาสามคนโดดเด่นขึ้นมา หญิงสาวทั้งสามเปรียบดั่งดอกเหมยดอกกล้วยไหมดอกเบญจมาศต่างมีความงดงามเอกลักษณ์ของตัวเองล้วนแต่มีความงดงามเลิศล้ำที่มีในโลกน้อยนัก หญิงสาวคนหนึ่งสวมชุดนักพรตสีเขียวครามดวงตาเป็นประกายฟันขาวตอนนี้ขลุ่ยผิวจะรออยู่ที่ริมฝีปากเสียงขลุ่ยทอดยาวเป็นระลอก ดังว่ามาท่ามกลางสายฝนสีหน้าท่าทางงามสง่าเต็มไปด้วยอิสระ อีกคนหนึ่งสวมกระโปรงยาวสีฟ้าผ้าไหมสีเดียวกันผูกเรือนผมดำขลับขับเน้นผิวขาวเนียนละเอียดกำลังนั่งอยู่ข้างๆอย่างระวังกิริยา ดูจากกิริยาท่างแล้วเป็นผู้ที่วัยวุฒิน้อยกว่า นิ้วเรียวยาวของนางกำลังดีดสายพิณผสานกับเสียงขลุ่ยสอดประสานไพเราะจับจิต และยังมีอีกคนหนึ่งสวมชุดชาววังหรูหราใช้ความสง่างามใบหน้าเกลี้ยงเกลาบริสุทธิ์ประดุจดอกบัวสีหน้าฉายแววสุขุมคล้ายว่ามลทินเรื่องราวทางโลกโลกี้ไม่แปดเปื้อนแม้เศษฝุ่นธุลี นางนั่งอยู่ตรงกลางมุมปากยกขึ้นฉายรอยยิ้มบางๆตอนนี้ลำคอระหงเงยขึ้นเล็กน้อยมองมาทางเงาร่างที่เดินมาจากที่ไกลเอ่ยเสียงเบา น้องจือเสวียนไม่พบกันนานเลย สุดสายตาของนางใต้กระดาษน้ำมันเงาร่างของจือเสวียนและสวีชิงกำลังใกล้เข้ามา และท่ามกลางเสียงที่ดังออกมาจากหญิงสาวชุดชาววังคนนั้นหญิงสาวทั้งสองที่อยู่ข้างๆต่างทยอยหยุดบรรเลงเพลงผู้บำเพ็ญหญิงชุดนักพรตเป่าขลุ่ยยิ้มในสายตายามองมาทางจือเสวียนฉายแววสนิทสนม แต่หญิงสาวชุดสีฟ้าที่เหมือนจะเป็นคนที่วัยวุฒิน้อยกว่ากำลังดีดพิณคนนั้นเมื่อเห็นคนทั้งสองที่เดินมาโดยเฉพาะเมื่อดวงตางามจับจ้องไปที่ร่างของสวีชิงนิ้วชะงักไปเล็กน้อยสีหน้าฉายความซับซ้อนออกมาอย่างอดไม่ได้ นางคือเหยาอวินหุย หนึ่งดอกเถิงหลัวคือดอกวิสทีเรีย
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก